สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตร FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวยโชค Channel นะคะ รวยโชค รวยโชควันนี้เดินทางมาที่
สวัสดีค่ะ
คำชะโนดนะคะคำชะโนด
Channel นะคะ ตอนนี้ให้โชคมาถึงคำชะโนดแล้วนะคะ
คำชะโนดค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวให้โชค
นี่ประตูทางเข้านะคะ
พา เข้าไปข้างในนะคะ กราบขอพรปู่ย่า
เดี๋ยวเราไปรับบัตรคิวกันค่ะ
แต่ว่าก่อนเข้าไปเราจะ รับบัตรคิวนะคะ ไปกันเลยค่ะ
รอสักครู่นะรับบัตรคิวนะคะจะรับบัตรคิว เราได้บัตรคิวแล้วนะคะ เราได้บัตรคิวแล้ว นี่คือบัตรคิวของรวยโชคนะคะ เพื่อจะเป็นโชคลาภนะคะ นี่คือบัตรคิว เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกัน
ลืมเอาเลขบัตรนะครับ สองข้อมูลครับไทม์ไลน์ ดูทีวีครับดูทีวีผ่านครับ เตรียมบัตรประจำตัวทุกคนครับแนบบัตรคิวยื่นซ้ายมือในห้อง
เอ้า
มาแล้วนะคะ
ประชาชนครับใบขับขี่ก็ได้บัตรข้าราชการก็ได้
ก็จะมีการตรวจ
ผ่านครับผ่าน ดูทีวีดูทีวี
ขอบคุณค่ะ
สักครู่นะคะสักครู่นะคะ พร้อมเดี๋ยวยื่นบัตรประชาชนด้วยนะคะ นี่ค่ะ
ประชาชนครับเตรียมจะได้เร็ว
ขอบคุณค่ะ เราต้องยื่นบัตรประชาชน แล้วก็บัตรคิวอีกรอบนะคะ อ๋อ บรรดาร้านค้าร้านขายที่อยู่ เกาะคำชะโนดนะคะ เยอะมาก ไปโชคก็มาหลายครั้งอยู่นะคะ เราจะคืนตั๋วแล้วก็ใช้บัตร เขาบอกใช้บัตรตรงไหนนะ
ตรงนี้แปลกๆไหมแต่ก่อนไม่มีไหม
ฟ้าใหญ่นี่ใช่ไหม
ไม่พระใหญ่มีอยู่แล้วแต่องค์พญานาคนะ
มันเหมือนเขาย้ายศาลาออกมากกว่านะ
แล้วมันเลยเห็นชัดเจน
ใช่
เนี่ยค่ะ
เข้าใจไหม เขาย้ายศาลาออก เอาศาลาไปไว้ด้านข้างแทนเห็นไหม แต่ก่อนมีศาลา
นี่นะคะ มีศูนย์จำหน่ายเครื่องสักการะบูชานะคะ ถ้าใครจะมาที่คำชะโนดนะคะ อันนี้แล้วแต่ศรัทธาค่ะ
สวยค่ะ อันนี้บูชานะคะ
ครับเชิญด้านนี้ก่อนนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาใหม่นะครับยังไม่มีดอกไม้พวงมาลัยนะครับก็ตรงมาด้านนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่มีแล้วนะครับขวามือนะครับเลี้ยวไปเลยนะครับท่านใดที่ยังไม่มีก็มารับดอกไม้พวงมาลัยจุดนี้ก่อนนะครับ จุดบริการทางวัดนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนร่วมกับทางวัดสิริสุโธนะครับ ทำบัญชีขึ้นมานะครับ เพราะ
สวัสดีค่ะนี่ทางเข้านะคะ
สำหรับท่านที่มาใหม่นะครับก็ขอให้ท่านไปรับบัตรคิวก่อนนะครับตรงไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ทางเข้า องค์ปู่
ตรงไปหลังร้านค้านะครับจะมี
องค์ยาด้านหน้านะคะ
ถนนเดินอยู่นะครับ ตรงไปก่อนนะครับตรงไปรับบัตรคิวก่อนนะครับ
อันนี้บัตรคิวค่ะบัตรคิว รวยค่ะ รวยรวยรวย
ด้านนี้ครับด้านนี้ด้านนี้ดูผมก่อนนะครับเป็นจุดนี้นะครับจุดนี้จุดนี้
50 รวย ถือไว้ให้หนูก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ55นะคะวันนี้355สวยค่ะโชคดีค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมที่บอกนะครับ ถ้าเป็นลมหาฝนให้รีบออกมานะครับ
ค่ะ สาธุพุทธังคารวะสังฆคารวะนะคะ เข้ามาถึงตรงนี้เย็นหน่อย พื้นเย็นละ ฝั่งนั้นนะพื้นยังร้อนอยู่อันนี้พื้นเย็น พื้นเย็นมากเลยค่ะ เย็น ถึงลม
คุณผู้ชมคะ ต้นหนึ่งค่ะ นะคะ
ต้นชะโนดล้ม เหมือนลอด
โอ้โห
ท้องเลย
นะคะ นะคะท่านผู้ชม
กายวาจาจิตตัง
ไปพอดีเลยค่ะ
อหังวันทา
วันค่ะ
นะคะพอดี
นาคาธิบดี
อธิบดี
ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิ
วิสุทธิ
วา ปทุมานาค
โอชมานาคี
ี
มานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบด
นาคาธิบดี
ี ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาค
ปีทุมานาคี
วิสุทธิเทว
วิสุทธิเทวี
ี ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบด
นาคาธิบดี
ี ศรีสุโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาค
ปทุมานาคี
ี วิสุทธิเทว
วิสุทีธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา ท่านชื่ออะไรอยู่บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาขอพรองค์พ่อปู่แม่ย่าช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้นขอได้เลยนะครับ
นครพนม ขอโชคลาภสวัสดี โอ้
ขอให้องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาจงประทานพรให้กับ ลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดลบันดาลให้ลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้ร่ำให้รวย การงานหน้าที่ก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่าขอให้บ้านเรือนของลูกของหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญเข้าสู่เคหสถาน ขอให้ลูกหลานจงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ขอให้องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา จงแผ่เมตตาให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ ได้ประสบผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
สาธุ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 นะคะ
อ้าวเข้าถวายเลยเด้อคุณท่านทีนี้ดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่ที่นำมาถวายปู่ย่าเด้อ ก็ให้ถวายที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ พี่น้องมากี่ชุดกี่ชุดก็ให้ถวายตรงนี้เลยเด้อ นะครับนั่นแหละครับถูกต้องแล้วนะครับ
สาธุ
นอกจากนั้นพี่น้องก็เดินเข้าที่ส เดือนใหญ่ไซใหญ่ท้องพระคลังปู่ย่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
นี่เรากำลังเดินทางไปที่ต้นมะเดื่อนะคะ เขาบอกว่าขุมทรัพย์อยู่ตรงนี้นะ ตั้งแต่เขาปิดโควิดนะคะ ก็ เพิ่งเดินทางมาเป็นครั้งแรกนะคะใน ตั้งแต่เขาปิดโควิดมาคือเขาเปิดแล้วก็ยังไม่เคยมานะคะ แล้วก็ มาครั้งแรกนะคะ ท่านใดมองเห็นโชคลาภที่ต้นมะเดื่อก็ บอกกันนะคะ บอกโชคกันนะคะ เผื่อท่านใดเห็นเป็นโชคลาภนะคะ ให้ดูใกล้ๆ โอ้ สาธุค่ะ สาธุนะคะ สาธุนะคะ เราชอบเห็นตรงนี้นะคะ ไม่เห็นตรงต้นมะเดื่อแต่ว่าเห็นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านดูไปช่วยรวยโชคนะคะ โอ้
เห็นอะไรไหมซองเมื่อกี้
เห็นค่ะ
ก็เห็นสีขาวอะ
สาธุเป็นบุญลูก หลานเป็นครั้งแรกที่มา เราไม่เคยเห็นแบบนี้ เป็นแม่ย่านะคะ คืนแล้วนะคะ บรรยากาศรอบๆเกาะคำชะโนดนะคะ เขาจะทำสะพานทางเดินให้นะคะ ทางเดิน เข้ามาจากไหว้สักการะองค์ปู่องค์ย่าด้านหน้าแล้วก็มาที่ต้นมะเดื่อนะคะ ที่ต้นมะเดื่อ เพราะว่าขุมทรัพย์องค์ปู่องค์ย่าอยู่แถวนี้
จ้า มากาไฟลูก มากาไฟคะ เจอเด็กนะคะท่านผู้ชม
เขาทำทางเดินให้นะคะ
โอ้ทางเดินใหม่ค่ะ
น่าจะทะลุออกมา
ทางเดินใหม่ค่ะท่านผู้ชม
เราจะเดิน ตามสะพานที่เขาทำนะคะก็จะน่าจะ
สวยงามมากค่ะท่านผู้ชม
ไป ทะลุอีกข้างหนึ่งของทางที่เราเข้าแล้วก็จะ
สวยงามมาก
ไป ตรง น้ำพุ นะคะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ขององค์ ปู่ศรีสุโธ ตำนาน ประวัติเขาเล่าว่านะคะ เป็นเหมือนทางขึ้นทางลง ของท่านอยู่ตรง บ่อน้ำเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ
เนี่ย
เห็นไหมเราก็มาอีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งของต้นมะเดื่อยักษ์นะคะ
ฝั่งของต้นมะเดื่อนะคะ
ต้นมะเดื่อยักษ์เนี่ยเล่ากันว่าเนี่ยเป็นคลังสมบัติ
สาธุค่ะ เป็นขุมทรัพย์ค่ะ
ขุมทรัพย์เลยนะคะ
เป็นขุมทรัพย์
ถ้าใครจะมาขอโชคก็คือขอจากตรงนี้
เหมือนท้องพระคลังนะคะ นี่คือท้องพระคลัง ไม่ใช่ว่าแค่ขุมสมบัติเขาเรียกว่าท้องพระคลังค่ะ
ท่านผู้ชมคะถ้าท่านผู้ชมมาเองนะท่านผู้ชมจะรู้ว่ามันจะมีบ่อน้ำเล็กๆนะคะ
ท้องพระคลังแห่งเมืองบาดาล
ใต้ต้นมะเดื่อ
ท้องพระคลัง นี่อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมคะ เราก็ เดินทะลุมานี่ อีกฝั่งหนึ่ง ทางไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะทีนี้ จะมาด้านหลังที่เราไหว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ
ใครจะมาขอพรก็ต้องขอแล้วก็อยู่ด้านหน้านะคะ
นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี
นี่คือ
ปูเชมิ
องค์ปู่นะคะ
กายวาจาจิตตัง
องค์ปู่แล้วก็องค์ย่าด้านนู้นนะคะ
อาหังวันทา
เข้าไปไม่ได้นะคะ
นาคาธิบด
เราเข้าไปไม่ได้นะคะ
ี ศรีสุทโธ
ขออนุญาตนะคะปู่
วิสุทธิเทวา ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี
แล้วก็องค์ย่าอยู่ทางนู้นนะคะ
ปูเช วิสุทธิเทวา
สักการะด้านบนนะคะ
ปทุมมานาคี
จะมีรูปเหมือนองค์ปู่
วิสุทธิเทวี
ศรีสุโธและองค์ย่าศรีปทุมมาอยู่ด้านบนนะคะ
ปูเชมิ กายวาจาจิตตัง
ขยับไป
อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ
เห็นอยู่นิดนึง
วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี
นี่นะคะ
วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตั้งจิตอธิษฐานขอพรจาก
เขางดนะคะงดขึ้นสักการะด้านบนนะคะ ตั้งแต่ เปิดมานะคะท่านใดที่ยังไม่เคยมาตั้งแต่เขาปิดโควิดมานะคะมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ชม บ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำนะคะ ตรงนี้ก็ดูได้แค่นี้นะคะ
ก็กันน่าจะ
สาธุนะคะเป็นบุญนะคะ
มากับลูก ไปเที่ยวเต้าง้อยที่หยังขาย คนอ่ะจังเลี้ยวมานี่จังสีเนี่ย พอตัวมาไปนี่ไปเดียวแล้ววะ
ดูนะคะ
ไปไป คนที่ห้ามเมาอยู่เนี่ยบ้าน
ขอปาฏิหาริย์เกิดนะคะ ขอปาฏิหาริย์เกิดขึ้นค่ะ สาธุค่ะ วันนี้ยังไม่มีขันน้ำมนต์ใช่ไหมคะ
ไม่มี
ยังไม่มีใช่ไหมคะ
นี่ขันน้ำมนต์มันอยู่ด้านนอกเด้อด้านบวงสรวง
ลานดูรองบวงสรวงเหรอคะอ๋อเมื่อก่อนจะอยู่ด้านใน
อยู่แล้วอยู่ด้านนอก ไม่มี
ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้เขาจะทำอยู่ด้านนอก
ครับ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ ตรงนี้ก็ คือห้ามโยนเหรียญและสิ่งของลงในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครที่มานะคะ
เห็นไหมคะ ห้ามส่งน้ำองค์พญานาค ส่งเฉพาะเทศกาลสงกรานต์เท่านั้นนะคะ
นี่ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7
ปกติตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะท่านผู้ชม
เขาจะปล่อยน้ำออกมาจากตรงนี้
แต่ช่วงนี้ก็งดนะคะ
งด น้ำ
มาหน้ามาหน้ามาหน้า ลมนะแต่ตรงนี้นิ่งมาก
อือฮึ
เหมือนไม่มีลมดีดีมันเนาะ
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับนะคะ
สักการะ และขอพร
เดินทางกลับ
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการมานะคะ
เราเดินทางกลับนะคะ
กราบ สักการะขอพรนะคะ
เดี๋ยวใส่แมสก่อน ถอดถ่ายรูปตะกี้เนี่ยนะคะก็เป็นที่ระลึกเดี๋ยว
ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะ ก็มาได้นะคะ
โชคใส่แมส
ก็คือคำชะโนดนะคะ
เดี๋ยวโชคแมสปิดนิดนึงนะคะ
เปิดตั้งแต่ เวลา 8 นาฬิกานะคะ จนถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีของทุกๆวันค่ะ
ก็ เวลาเข้ามานะคะก็จะเป็น
ก็ อนุโมทนาบุญนะคะกับทุกท่านนะคะที่ส่งมานะคะ
8โมงเช้านะคะถึง
ก็กิจจัง
6โมงครึ่งนะคะ8โมงเช้าถึง6โมงครึ่งเดี๋ยวเราก็จะออกแล้วนะคะเดี๋ยวไปโชคให้ดูบรรยากาศด้านหลังนิดนึงนะคะ กับ
ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะคะ พิธีทำดีแล้วก็ได้ดีค่ะทุกท่านก็เป็นเรื่องนี้จ้านะคะ
นี่นะคะเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศด้านหลังก่อนกลับนะคะ ใกล้หมดเวลาเข้าแล้วนะคะ เรากลับนะคะ สาธุค่ะ ไปค่ะเดินทางกลับ
ค่ะเรากลับกันได้ ค่ะท่านผู้ชม ก็จะมี เลนเข้าเลนออกนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าต้องแจ้งเพื่อความปลอดภัยนิดนึงนะ ถ้ามีลมแรงนะคะเจ้าหน้าที่ก็บอกเตือนไว้ว่าให้รีบออกมาทันทีเลยนะคะ ท่านผู้ชมเชื่อไหมเสียงลมแรงมาก แต่ต้นไม้ไม่ขยับ ต้นไม้ไม่ขยับนะคะ ขยับน้อยมาก
เสียงลมมันกับเสียงฝนนะคะยังไม่มีฝนนะคะตอนนี้แต่ว่าเสียงลมแรงมาก นี่นะคะ ขันน้ำมนต์ที่อยู่ด้านหน้านี่นะ จะอยู่ ลานประรำพิธีด้านนอก ทางที่จะเข้าไปเกาะคำชะโนดนะคะขันน้ำมนต์เขาจะทำไว้ที่นี่นะคะ
ค่ะท่านผู้ชม
เขาจะทำขันน้ำมนต์ไว้ด้านนอกนะคะทีนี้ ไม่ได้อยู่ข้างในแล้วนะคะท่านใดที่มา ดูขันน้ำมนต์โชคลาภที่ วังคำชะโนดเกาะคำชะโนดนะคะ ก็ เชิญด้านหน้าประรำพิธีนะคะ ฝนและลมแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูขันน้ำมนต์อีกรอบนะคะ นี่นะคะ อ้าวเผื่อท่านให้เป็นตัวเลขนะคะ หมุนให้เลยนะคะ ไหลให้
อันนี้เป็นขันน้ำมนต์นะคะ ขันน้ำมนต์ที่เกาะคำชะโนดวังคำชะโนดนะคะ ก็ท่านใดเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ขอให้เรามองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ขอบารมีจากองค์พ่อปู่ศรีสุโธ แล้วก็องค์แม่ย่าศรีประทุมมา ให้เราเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภ ในงวดวันที่1 เมษายนนี้นะคะ ขอบารมีองค์ปู่องค์ย่า ให้เรา มีโชค มีชัย มีโชค มีลาภรวยรวยรวยที่หมายสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้รวยโชคด้วยนะคะ รวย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  สวัสดีค่ะ